อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ วันนี้จะเป็นสกู๊ปพิเศษนะคะที่ทางสมาคมจะขออนุญาตทำการโปรโมทในด้านของสินค้าจิวเวลรี่ซึ่งเมื่อวานนะคะตอนเย็นนายกได้มีการประชุมกับทางผู้อำนวยการประจำประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งเป็นการเตรียมการที่เราจะอยากจะจัดงานนำผู้ประกอบการในประเทศไทยทุกภูมิภาคของประเทศนะคะที่จะนำสินค้าออกตลาดในด้านของทั้งเมืองซาอุดิอาระเบียและก็เมืองอาบูดาบีในโซนตะวันออกกลางซึ่งอยู่ในกระบวนการที่ทางคณะทำงานได้ทำการปรึกษาหารือกันเรื่องของ การขอพื้นที่ฟรีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่จะสามารถเข้าร่วมกับโครงการของสมาคมเราได้ซึ่งการไปครั้งนี้สมาคมของเราจะเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการนำทัพนะคะผู้ประกอบการจากแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยออกสู่ตลาดโลกทั้งนี้ทั้งนั้นการคัดสรรสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ตลาดในของซาอุดิอาระเบียนายกจะนำส่งตัวอย่างไปยังนานาประเทศ ที่มีเป้าหมายอยากจะให้เขา test สินค้าก่อนว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตในแต่ละที่มีความสนใจแค่ไหนอย่างไร ซุปเปอร์มาร์เก็ต A บวก B บวก C บวกนะคะต้องการสินค้าระดับไหนที่มีตราฮาลาลแล้วออกสู่ตลาดแน่นอนค่ะหนึ่งในการเดินทางครั้งนี้บริษัทสมายลี่เจมนะคะในด้านจิวเวลรี่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยที่ท่านได้ทำการตลาดอย่างต่อเนื่องในด้านจิวเวลรี่แล้วก็ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีนะคะพี่ชายที่น่ารักเจ้าของนะคะสมายลี่เจมแล้วก็วันนี้การที่ท่านมานะคะนอกเหนือจากจะโปรโมทให้ตลาดในด้านของตะวันออกกลางหรือตลาดโลกในนานาประเทศที่เห็นการถ่ายทอดสดของเรานายกอยากจะให้
ครับ
พี่ชายของนายกสมาคมได้โปรโมทในด้านของจิวเวลรี่ว่าตลาดในซาอุดิอาระเบียหรืออาบูดาบีที่เรามีความฝันพอดีท่านระบุเมืองมาว่าจะเป็นริยาดทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะริยาดนายกก็ยังไม่ทราบว่ามันจะอยู่ตรงจุดไหนของริยาดแต่ท่านระบุมาว่านายกขอเป็นเมืองริยาดได้ไหมที่เราอยากจะจัดงานเกิดขึ้น
ครับ
และหนึ่งในแบรนด์ที่จะต้องร่วมเดินทางกับเราคือ สมายลี่เจมค่ะอยากให้ตัวแทนและเจ้าของบริษัทของ สมายลี่เจมนะคะที่ให้ความสนใจกับการออกงานของ APLITA World นะคะเพื่อออกสินค้าออกสู่ตลาดโลกอยากให้ท่านแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศว่าสินค้าของเรานะคะในด้านของจิวเวลรี่ที่เราทำการโปรโมทออกไปก่อนแล้วมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่ทำให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจกับ Product ของเราเชิญค่ะท่านคะ
ครับ ก็ สำหรับโรงงานของเรานะครับบริษัทสไมลี่เจมนะครับ เราผลิตมีพื้นฐานมาจากการผลิตจิวเวลรี่ที่เป็นทองคำแท้เพชรแท้นะครับเพชรธรรมชาติมา รวม 20 กว่าปี ตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของวงการเพชรเรียกว่าเพชร lab grown นะครับเป็นเพชรที่เสมือนเพชรธรรมชาติ ทุกประการเลยทั้งทางด้านฟิสิกส์ทั้งทางด้านคุณภาพนะครับ เราแต่ว่าราคาถูกและเป็นเพชรที่เราสร้างขึ้นจากห้องแลบนะครับเป็นที่นิยมมากในตลาดอเมริกาและยุโรปมา ไม่ต่ำกว่า 7-8 ปีแล้วตอนนี้เราได้นำเข้ามาผลิตในเมืองไทยแล้วนะครับก็ตลาดโตขึ้นทุกวัน สำหรับสไลด์ที่เจมเนี่ยสนใจจะไปร่วมออกบูธที่นู่นด้วย
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียนะคะท่านปรีชาซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการประจำเมืองซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทหลายสาขาของเมืองซาอุดิอาระเบียที่จะคอยต้อนรับคณะเราในการขับเคลื่อนในการทำงานรวมถึงอาบูดาบีที่ตลาดของเราที่จะไปสมายลี่เจมจะเป็นหนึ่งในเรื่องของ
ครับ ครับ
เจ้าของ Product ที่มีคุณภาพที่จะเดินทางไปกับ APLITA นะคะรอดูค่ะว่าการออกงานของท่านจะประสบความสำเร็จแค่ไหนอย่างไรว่าสมายลี่เจมตลาดโลกจะให้การตอบรับมากมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะท่านคะ
ครับ ครับใช่
เราก็ต้องไปลุ้นด้วยกัน
ใช่ครับใช่
ว่า หนึ่งการออกงานแล้วเนี่ยประชาชนในพื้นที่ตะวันออกกลางให้การตอบรับเราแค่ไหนอย่างไรแล้วก็สำคัญที่สุดคือนายกได้ขอพื้นที่ฟรีนะคะไปยังนานาประเทศที่มีเป้าหมายที่จะเดินทางลงไปทำงานในพื้นที่นั้นๆส่วนเรื่องอื่นๆนายกก็จะแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรในเรื่องของ
ครับ ครับ
detail รายละเอียดพยายามจะให้ประชาชน ได้ ประหยัดที่สุดควักตังค์น้อยที่สุดในการเดินทางร่วมกับ
ครับ
APLITA Association นะคะและวันนี้สมายลี่เจมส์นะคะท่านได้ออกแหวนนะคะที่นายกโปรดมากต้องบอกคำว่าโปรดมากนะคะขออนุญาตให้ท่านเป็นคนมอบให้นายกด้วยตัวเองเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านได้ให้เกียรติกับทางสมาคมAPLITAของเราแล้วก็แหวนวงนี้จะเป็นการโปรโมทในการทำงานสู่ตลาดโลกค่ะท่านคะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับแหวนวงนี้เขาเรียกว่าชื่อรุ่นว่า
ค่ะ
Eternity นะครับ เป็นเพชรรอบวงทั้งหมดใช้เพชรประมาณ
Eternity ค่ะ ค่ะ
2.1 กะรัตนะครับ
ค่ะ
เป็นเพชรแลบโคลนน้ำร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมขออนุญาต เรียนให้นายกว่าให้นายกเป็นขออนุญาตให้นายกเป็นทดลองใส่
ค่ะ
เป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ให้เรา
เหมือนเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์
ให้เรา
ในการโปรโมทในตะวันออกกลางค่ะ
นะครับ ลองใส่ดู ว่า
ค่ะ
นายกจะได้บอกกับผู้ชมว่าคุณภาพเราเป็นยังไงใส่แล้วสวยแค่ไหนมันมั่นใจแค่ไหนนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนายกขออนุญาตลองใส่เลยนะคะท่านคะค่ะขออนุญาตลองใส่ให้ประชาชนได้ดูเลยนะคะถือว่าสวยงามมากนะคะในสิ่งที่นายกได้รับของขวัญนะคะเป็น
ครับ ขอบคุณนะครับ พอดีเลย
วงนี้นะคะต้องขออนุญาตก่อนค่ะถ้าในหน้าตลาดเนี่ยมูลค่าของการทำ PR ในตลาดของเราจำนวนกี่กะรัตแล้วก็เป็นมูลค่าของเงินเท่าไหร่คะท่านคะ
วงนี้เป็นเพชร 2.1 กะรัตนะครับเพชรน้ำร้อย
2.1 กะรัตค่ะ ค่ะ
ก็ขายเราขายอยู่ประมาณ22,000 บาท22,000 บาทครับ
20,000 กับ 2,000 บาท
เป็นราคาที่จับต้องได้เลยสำหรับเพชรราคานี้
เยี่ยมมากค่ะต้องขอบคุณจริงๆนะคะสวยมากนายกชอบมากค่ะ
ก็
คือเป็นอะไรที่นายกใส่แหวนเก้งๆแบบนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจ
ครับ
ทุกครั้งที่มีแหวนก็จะนิ้วชี้เนี่ยจะเป็นนิ้วที่ ชี้เงินชี้ทองนะคะนายก
ใช่ทรงพลังใช่ครับใช่
ถือว่าเป็นหลักการต้องขอบพระคุณสมัยลี่เจมมากนะคะในเรื่องของการเตรียม
ขอบคุณครับ
PR ออกสู่ตลาดโลกแน่นอนค่ะการเดินทางครั้งนี้จะมีสมายลี่เจมนะคะเดินทางร่วมกับเราด้วยส่วนเราไปแล้วเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรเราวัดกันที่หน้างานนะคะท่านคะ
ครับยินดี ครับใช่ครับ
ว่าตะวันออกกลางให้ความสนใจกับเพชรของเราได้ดีแค่ไหนอย่างไรค่ะและวันนี้นะคะดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีรพักษ์นะคะนายกสมาคมและเจ้าของบริษัทสมายลี่เจมลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสกู๊ปพิเศษของสมาคมAPLITAนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวยงามมากค่ะ
ครับใส่แล้วสวย
ค่ะสวย
ครับ ไม่แน่นะครับเผื่อจะมีตัวแทนจำหน่ายที่นั่น
ใช่